ในการแสดงวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาในงาน Nation Talk นั้น ต้องบอกว่ามีข้อเสนอให้กับสังคมไทยให้กับรัฐบาลมากมายเลย
ครับ
และหลายข้อเสนอต้องบอกว่าคิดนอกกรอบเลยนะ
อ่ะ
ไม่คาดคิดว่าจะคิดแบบนั้น
อ้าวคิดถ้าเขาคิดในกรอบมันไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นใช่ไหม
ต้องคิดนอกกรอบ
คิดนอกกรอบนะ
ผมว่าวิธีคิดคือการหาทางออกนะ
ครับ
ใช่
พี่วีบอกว่าถ้ามันเจอทางตันให้กลับไปทางเข้า
เขาบอกงี้หลักๆพี่โอพี่วีเขาบอกว่าถ้าคิดเหมือนเดิมมันได้เหมือนเดิม
ครับ ใช่หมด
ต้องคิดใหม่แล้วก็จะได้แบบใหม่
เออ
ใช่คุณทักษิณคิดในประเด็นที่สังคมกำลังตั้งคำถาม
ครับ
เรื่องหนึ่งที่เป็นตัวสะท้อนภาพได้ว่า
ครับ
คิดนอกกรอบจริงๆคือเรื่องของการเปิดทางให้ต่างชาติ ซื้อที่ดินถือครองที่ดินยาว99ปีต้านกันน่าดู
ไม่ให้ซื้อเช่า
เขาเรียกว่าคือโครงการแนวคิดเรื่องเช่าที่ดิน99ปีมีมานานแล้วแต่ถูกต้านถูกค้านมาตลอดแล้วก็ไม่ปลดล็อกสักทีหนึ่งคุณ
เลย
คืออันนี้
ทักษิณคิดนอกกรอบเลย
คือจริงๆเนี่ยไม่ได้คิดอะไรที่วิจิตรพิสดารนะฮ่องกงเนี่ยมีอย่างนี้อยู่
อืม
คือเช่า100
ครับ
ปี
ครับ
นะแล้ว100 ปีตอนที่ฮ่องกงเนี่ยนะครับคืนเกาะนะอังกฤษคืนให้จีนเนี่ย
ครบวาระไง
ครบวาระปรากฏว่า
ครับ
โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดมาเลย
มาเลย
คำถาม
ยกมาทั้งกระบี่เลย
ของการคิดนอกกรอบคุณทักษิณครั้งนี้เนื่องจากว่าคนไม่มั่นใจ
ครับ
ว่าเมื่อเช่าแล้วเนี่ยจะตกมือต่างชาติไหม
โอ้โหไม่ตก
ปัญหาคือความไม่เชื่อมั่นเพราะนั้นสิ่งที่คิดนอกกรอบคือเอาธนารักษ์ครับมาเป็นตัวกลาง
ครับ ครับ
หลักการโครงการแบบนี้ครับ
ที่ดิน
ที่ดินคนไทยถือนะสมมติว่าพี่ช้างมีที่ดิน
ครับ
นะจะให้ต่างชาติเช่า99ปีเนี่ยโฉนดไม่ได้ถือที่ต่างชาตินะครับอยู่ที่ธนารักษ์เก็บไว้
ก็คือแบบว่ามาฝากอ่ะ
จริงๆอ่ะ
วันนี้
มาฝากขาย
แนวคิดของคุณทักษิณก็คือว่าถ้ารูปแบบการซื้อหลักทรัพย์กรมธนารักษ์คือผู้ถือครองเหมือนคัสโตเดียนครับ
ถูกต้อง
ถือครองแทน
ก็แบบว่ามาฝากให้เช่า
ฝากเก็บไว้
เสร็จแล้วเนี่ยพอธนารักษ์ปั๊บเนี่ยถือโฉนดตรงเนี้ยตั้งเงื่อนไขอะไรก็ได้นะเช่น
ฝากเก็บไว้
ใช่
คุณเอาที่ดิน99ปีที่เช่าไปเนี่ยห้ามทำอะไรบ้างเช่นห้ามทำการเกษตรแข่งคนไทยห้ามทำนู้นห้ามไปตัดผมแข่งกับคนไทยสมมติ
เขียนไว้เป็นองค์ประกอบ
วิชาชีพแต่ว่าถ้าสมมุติไปสร้างอะไรต่างๆ infrastructure ต่างๆเนี่ย
ก็มี
ทำเลย
ทำและต้องดูแลดีและคืนมา
คืน
เสร็จแล้วก็ต่างชาติครบ9ปีคืนครบ9ปีคืนมาที่กรมธนารักษ์เลยที่ดินนั้นเป็นของหลวงมานี่เลย
เห็นไหมล่ะสิ่งที่กรมธนารักษ์
แล้วก็เจ้าของที่ดินค่าเช่า
ค่าเช่า
ใช่ได้สิทธิ์ไปแล้วกรมธนารักษ์ถือครองไว้อย่างน้อยต่างชาติเชื่อมั่นได้ว่ารัฐถือครองแทนตัวเอง
ใช่
นั่นคือเรื่องแรกที่ต้องบอกว่าคิดนอกกรอบอีกเรื่องหนึ่งคิดนอกกรอบเหมือนกันนะแต่จริงก็หลายๆประเทศก็ทำกัน
เห็นไหมล่ะ
Negative in
Negative Income Tax นะฮะโอ้โหนี่คิดมาตั้งนาน
คืออะไร
Negative Income หลักการง่ายๆ
ครับ
ใครมีรายได้เยอะเสียภาษีเยอะ ใครมีภาษีต่ำไม่ต้องเสีย
ปัจจุบัน
เป็น negative income
ปัจจุบันนี้คือใครมีรายได้มากเสียภาษีมากใครมีรายได้น้อยเสียภาษีน้อยใครไม่มีรายได้ไม่ต้องเสีย
ไอ้นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
และอันใหม่
negative income tax คือคนที่ไม่มีรายได้ หรือรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
ไม่ต้องเสียภาษี
นอกจากไม่เสียภาษีแล้วเนี่ยยังได้รับเงินสนับสนุน
แต่ต้องยื่นนะต้องยื่นแบบฟอร์มเพื่อจะได้รู้
ต้องยื่นแบบฟอร์ม
นี่ไงที่พี่ช้างพูดมันนำสู่อะไรครับนำไปสู่จูงใจเข้าระบบภาษีเพราะคนที่รายได้ต่ำต้องเข้าระบบภาษีพอเข้าระบบ
ถูกต้องมันจะได้รู้
ได้รู้ไง ได้สนับสนุนได้พอเข้าระบบภาษีปั๊บเป็นยังไงเป็นฐานข้อมูลสำคัญของรัฐในการช่วยเหลือต่างๆ
ในการที่จะไปจัดการว่าเฮ้ยคนนี้ปัจจุบันมีภาษีมากภาษีน้อยต่ำกว่าเกณฑ์เอาไปเลย
และที่สำคัญคือลดความเหลื่อมล้ำ
นี่คือวิธีการเขาเรียกว่า give and take ครับ
ครับ
give หมายถึงว่าคนที่มีรายได้ต่ำที่แจ้งสำแดงเนี่ยจะเข้าไปในระบบแล้วได้คืนภาษีกลับมาจากการดูแลรัฐ
แล้วในเรื่องการเมืองล่ะ
ในเรื่องการเมืองคราวนี้ได้ Data ครับ
ไม่ในเรื่องการเมือง
<laughs> ได้มวลชนครับ
ครับ
คืนวันนั้นพูดอะไร
โอ
โอ้พูดหลายเรื่องแต่ก่อนเที่ยวนี้ไอ้นี่คือบทจบ
้
ของคุณทักษิณที่พูดดังนั้นทิ้งท้าย
โอ้ผมชอบคำนี้มากเลยนะคือบอกว่าเนี่ยโดนมาเยอะ
ของหนึ่งเรื่อง
ผ่านทั้งเห็นทั้งนรกและสวรรค์แล้วในชีวิตนี้
โอ้ ใช่ไหมที่ชอบเมื่อกี้นะ
ที่ชอบเนี่ยนะ ได้เจอคนโน้นคนนี้นะถือว่าอดีตคืออดีต
ครับ
ไม่ใช่ความกรรมไม่ใช่สิ่งที่
ตรงนั้น
แปลความนะจากสิ่งที่คุณทักษิณทิ้งท้ายคุณทักษิณกำลังบอกอยู่เรื่องหนึ่งว่าคนเราเนี่ยลืมเรื่องอดีตก็ได้และใช้ความสมัครสมานในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ยมาสร้างชาติด้วยกัน
ครับ
มาทำให้ถิ่นที่เราอยู่อาศัยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเป็นถิ่นที่อยู่ที่น่าอยู่อาศัยและเจริญเติบโตกันทุกสังคม
เพราะคุณทักษิณบอกว่า
โอ้นี่ทะลุไปเลย
17ที่ผ่านมาเนี่ยคนไทย
มันลบกัน
ยิ้มน้อยลง
ยิ้มน้อยลง
ย้อนกลับไปฟังคุณทักษิณว่าด้วยการคิดนอกกรอบและทำไมถึงทิ้งท้ายว่าขอให้คนไทยรักกันครับ
ทั่วโลก เขาพูดถึงเขา ขายที่ดินให้คนต่างชาติได้ เพื่อที่จะ ให้คนต่างชาติเข้ามาเอาเงินมาใช้ในประเทศไทยให้ประเทศไทยเป็นบ้านที่สอง บ้านที่สองบ้านที่สามเขาคือเศรษฐีเวลานี้ อย่างเศรษฐี อินเดียเนี่ยนะ ไปสร้างบ้านที่ดูไบเยอะมาก ราคาที่ดูไบขึ้นหมด ทีนี้ เราเนี่ย ถ้าเราจะทำ ผมแนะนำอย่างนี้ว่า สมมุติว่า ผมจะขาย ที่ดินผมให้นายเอ ฝรั่ง ผมก็ตกลงกันตกลงราคากันเรียบร้อย แทนที่ผมจะโอนโฉนดให้นายเอ ผมไปโอนโฉนดให้ กรมธนารักษ์ ให้กรมธนารักษ์เป็นคนดูแล โฉนดก็ไม่ได้เป็นของนายเอแต่นายเอได้สัญญาเช่าที่มั่นคง จากกรมธนารักษ์เป็นเวลา 99 ปี พอครบ 99 ปีที่ดินนั้นเป็นของหลวง อันนี้เพราะฉะนั้นที่ดินไม่มีต่างชาติเอาไปได้เลย แต่เขาเช่าใช้ได้ 99 ปี โดยตกลงราคาซื้อขายกันเอง ซึ่งเราก็อาจจะมีกรอบอีก ห้ามไป ซื้อที่ดินเพื่อทำการเกษตรแข่งคนไทยยังไงอะไรก็ว่าไปในกติกา เสร็จแล้วเนี่ยถ้าฝรั่ง ถ้าคนต่างชาติเข้ามาซื้อที่ดินเยอะๆที่ดินจะขึ้น เมื่อที่ดินจะขึ้นเราทำไง เราก็ไปสร้างบ้าน ที่เขาเรียกว่า affordable ให้กับคนไทย ยกตัวอย่าง เราอาจจะไปทำคอนโด ที่ริมเชียงรากน้อย หรือไม่สถานีรถไฟ ธนบุรี ตรงนั้นสร้างขึ้นไป ราคา ถูกๆสมมติว่าไม่ต้องมีเงินดาวน์ ผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาท 99 ผ่อน 30 ปีจบแต่คุณอยู่ได้ 99 ปี อันนี้ก็ทำให้คนไทย มีบ้านโดยที่ไม่ต้องดาว อันนี้ก็จะทำให้สมดุล ระหว่างการที่เราต้องการ ให้เศรษฐกิจเติบโตแต่ต้องขณะเดียวกันต้องดูแลคน ที่โอกาสน้อยมีตังค์น้อยนะครับ จะปรับภาษีอย่างไร เพื่อให้มันเป็นธรรมขึ้นและแข่งขันได้ โดยเฉพาะยิ่งภาษีนิติบุคคล เราจะลดได้อีกไหม ภาษีบุคคลธรรมดาจะลดอีกไหม เพื่อจะให้ประเทศไทยเราเป็นที่น่าสนใจในการมาอยู่และลงทุนและมาทำงาน นี้มันก็จะเดือดร้อนแวต ถ้าลดสองตัวนี้แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาเก็บมาใช้หนี้ได้ ก็มันเดือดร้อนแวต เราจะขึ้นแวตไหม ถ้าขึ้นแวตแล้วทำไงก็เดือดร้อนคน ระดับล่าง รัฐมนตรีคลังก็เลยบอกเล่าให้ฟังว่า แวตเนี่ยมันสามารถคืนได้ ต้องคืนทันที โดยเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะสามารถทำให้การซื้อการขายการคืนแวตทำได้อย่างรวดเร็วทำให้คน ที่มีรายได้น้อยไม่เดือดร้อน ก็เลยนำไปสู่เรื่องของ negative income tax อยากเห็นคนไทยทุกคนกรอกใบเสียภาษีทั้งหมด คนไหนรายได้ต่ำ ก็จะได้เงินกลับคืนไป เขาถึงเรียกว่า negative income tax คนไหนมีรายได้สูงก็เสียภาษีไปตามกติกา นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น อยากให้คนไทย รักกัน เราคือคนไทยด้วยกัน ผมเนี่ยโดนเยอะที่สุด เห็นนรกและสวรรค์ในชาติเดียวกัน แต่วันนี้ทุกคนบอกว่า ทำไมผม ถึงเจอคนนั้นคบคนนี้ได้ ผมถือว่า อดีต ก็อดีตไป ไม่ใช่ว่า ความจำเสื่อมจำไม่ได้ จำได้หมด แต่ผมอยากอยู่กับปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นผมก็อยากเห็นคนไทยเราเนี่ยอย่าไปมองเลยไอ้นี่ไม่ใช่พวกเราไอ้นี่พวกนั้นพวกนี้คนไทยด้วยกัน เรานี้ความสามัคคีฮะ เพราะสิ่งที่พูดไปทั้งหมด ถ้าขาดความสามัคคีไม่สามารถทำได้เลย
นั่นคือวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณในการแสดงวิสัยทัศน์ในงาน Nation Dinner Talk ที่ผ่านมานะครับ โอ้ดีถือว่าประวัติศาสตร์เลยต้องจารึกนะ
ครับ
ข้อคิดต่างๆ เยอะมากเลย
พี่วีคุณเชื่อไหมผมก็จัดงานกันเยอะพี่ช้างก็เยอะล่ะไม่เคยมีงานใหญ่ขนาดนี้ที่มี พูดง่ายๆรวมทุกอนูของประเทศไทย
มีงานใหญ่เดียวที่แบบสู้เราสู้ไม่ได้เลย
คือ
ก็คือที่แต่งงานเศรษฐีอะไรอินเดียที่ลูก